สาวหนึ่ง
ทำดู intro ครับเพลงนี้อยู่ในคีย์ C picking ฮะแต่พอ C แล้วเราก็ picking สาย 5 ช่อง ที่ 3 ดีดสาย 3 สาย 1 สาย 2 สาย 3 3 ชุด แล้วเราก็มาดีดสาย 1 ช่องที่3อันนี้ก้อยเรากดลงมาช่องที่3 2 ครั้งกับ สาย 1 เปล่า แล้วก็กดสาย 2 ช่องที่3แล้วก็ยกออก มาดีดสาย 2 ช่องที่ 1 ที่นิ้วชี้เรากดอยู่ แล้วเราจะเปลี่ยนบล็อกมาเป็นบล็อกคอร์ด C ข้างใน C ข้างในก็นิ้วชี้ทาบ 1 2 ช่องที่ 8 นิ้วกลางสาย 3 ช่องที่ 9 นิ้วนางสาย 4 ช่องที่ 10จะเน้นดีดสาย 1 สาย 2นี่ประมาณนี้ จากสาย 2 ช่องที่ 8 ทำมาออนมา 10สาย 1 ช่องที่ 8 ขึ้นมาสาย 2 ช่อง 10 8 ทีนี้จะเป็นบล็อก D minor ดีดสาย 4 ออกมา ทาบ 1 2 3 ช่องที่ 10 ครับ เนี่ยดีด พอกับนิ้วนางมากดสาย 1 ช่องที่ 12แล้วก็ปล่อย เอามาดีดสาย 2 สาย 2 ช่องที่ 10 ครับดีด2 ครั้ง ดีด3 ครั้ง 12 13 ทีนี้จะมาจับเป็นคอร์ด F ยากนิดหนึ่ง F ตัวนี้ผมจะจับนิ้วชี้สาย 5 ช่องที่ 8 แล้วผมใช้นิ้วนาง ทาบตั้งแต่สาย 4 3 2 1 ช่องที่ 10 แต่ตอนดีดผมเน้น สาย 5 สาย 4 สาย 3 สาย 2 สาย 1 ไม่โดน พอมาดีดรวบปุ๊บตรงนี้ผมจะมาดีดสาย 1 ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะมาเกี่ยวสาย 1 เป็นบล็อกเหมือนคล้ายๆตะกี้ช่องที่ 12 จากนั้นมาคอร์ด G ก็ขยับมา2ช่องช่องที่10กับ12มาดีดสาย2ช่องที่3ที่นั้นเรากดทาบอยู่3สาย1ช่องที่10แล้วมาบล็อกจับคอร์ด C แล้วก็มา F minor แล้วมาลงกลับขึ้นมาคอร์ด C ครับ ทีนี้บล็อกนี้ก็จะจับ ทาบช่องทุกสายช่องที่8ครับ นิ้วกลางสาย3ช่องที่9นิ้วนางสาย5ช่องที่10นิ้วก้อยสาย4ช่อง10พอ F minor ก็จะเป็นนี้ F ก็ขยับลงมาสาย5ทาบเหมือนกันครับช่องที่8นิ้วกลางสาย2ช่องที่9นิ้วนางสาย4ช่องที่10นิ้วก้อยสาย3ช่อง10กลับเข้ามาคอร์ด C เป็นช่วงท่อนผิวปาก คอร์ด C G G G จุดต่อไปก็จะเป็น D minor D minor ก็ทาบ1 2 3 4 5ช่องที่5นิ้วกลางสาย2ช่องที่6นิ้วนางสาย3สาย4ช่องที่7นิ้วก้อยสาย3ช่องที่7ครับ จากนั้นก็ไปคอร์ด F ช่องเป็นช่องที่1จับเป็นคอร์ด C คอร์ด C เป็นช่องที่1 G ช่องที่3จากนั้นมาลงคอร์ด C C ก็นิ้วชี้สาย2ช่องที่1นิ้วกลางสาย4ช่องที่2นิ้วนางสาย5นิ้วกลาง นิ้วนางสาย6ช่องที่3นิ้วก้อยสาย5ช่องที่3จากนั้นมาบล็อก F minor ส่งเข้าท่อนร้องครับ